ผมขอถามครับ ถามสดๆจะได้ไหมครับ
ต้องขออนุญาตปฏิเสธนะครับคุณอภัยคือทางเราเนี่ยไม่ได้มีการแจ้ง
ผมยินดีตอบคำถามคุณอภัยครับ เชิญคุณอภัยถามได้เลยครับ
ขอบคุณครับ ธุรกิจในเครือโอลานกรุ๊ปของคุณ ใครๆก็รู้ ว่ามันสืบทอดมาจากกำนันชด และที่ผ่านมา มันก็สร้างความเดือดร้อนมากมายให้กับชาวตุลาคาม ผมก็เลยอยากรู้ว่า ถ้าคุณได้เป็นนายกของเมือง คุณ จะเยียวยาความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นเพราะโอลานกรุ๊ป ได้ยังไงครับ
ก็ไม่เห็นต้องรอผมเป็นนายกเลย จริง ผมขอมอบเงินจำนวน10 ล้านบาทนี้ให้กับ มูลนิธิท่านผู้พิพากษาชาลินี
แล้วทำไมต้องเป็นมูลนิธิของท่านชาลินีด้วยล่ะครับ
มูลนิธิท่านผู้พิพากษา ดูแลเยียวยาผู้เดือดร้อนชาวตุลาคามมาอย่างต่อเนื่อง แล้วผมก็เชื่อมั่นว่ามูลนิธิจะสามารถนำเงินก้อนนี้ไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้กับผู้เดือดร้อนอย่างแท้จริงเหมือนกับที่พวกเรา มั่นใจ ในความเที่ยงธรรมของท่านผู้พิพากษาใช่ไหมครับ และสำหรับคุณอภัย สิ่งที่คุณทำ มันเหมือนกระจก สะท้อนทำให้ผมได้เห็นความผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำไปในอดีต ถ้าไม่มีคุณ ผมคงคิดไม่ได้ครับ ผมต้องขอบคุณมาก และ
ถ่ายรูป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  ทำไมต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้งคุณ